สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกับพลอยใสเพชรยนต์ในช่องพลอยใสรถสวยรีวิวนะคะ ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้พลอยใสด้วยนะคะ วันนี้มาอัปเดตนิสสันนาวาร่า 2.5e ปี 2019 นะคะ ราคา 400,000 อีกแล้วนะคะ คันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์ 65,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากๆ ราคาเพียง 479,000 บาทนะคะ คันนี้ผ่อน 8,000 เท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวกนิสสันนาวาร่าต้องห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าคุ้มค่าและตอบโจทย์แน่นอน คุ้มค่ายังไงตอบโจทย์ยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ารถของพลอยสายนะคะ หรือรถของเพชรยนต์เรานะคะ เป็นรถที่ไม่เคยกลับสีตัดต่อ หรือดัดแปลงตัวรถแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมแท้ 100%เลยนะคะ เลขไมล์ก็เป็นเลขไมล์ตามจริง ไม่เคยดัดแปลงเครื่องยนต์หรือดัดแปลงหรือกรอไมล์แน่นอนนะคะ เรามาดูในส่วนของกระจังหน้ากันเลยนะคะ กระจังหน้าคันนี้เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ สีดำเงา แล้วก็ตัดด้วยสัญลักษณ์โลโก้นิสสันนะคะ ที่เป็นโครเมียมอยู่ตรงกลาง มาพร้อมกับป้ายทะเบียน 2ทพุเท่าสสลา 2542 กรุงเทพมหานคร ก็จะได้เป็นป้ายนี้ไปเลยนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวดวงไฟนะคะ ได้มาเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟ daylight มาให้ด้วยนะคะ สภาพหลอดไฟนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ เป็นหลอดไฟแท้เดิมโรงงานเลย ตัวไฟตัดหมอกนะคะ มีมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็กันชนด้านหน้าตัดขอบสีส้มนิดหน่อยนะคะ ถือว่าออกแบบมาได้สวยงามเลย ด้านข้างนะคะ ตัวซุ้มล้อนะคะ จะมีชุดกันชนสีดำนะคะ รอบคันเลยนะคะ รอบซุ้มทุกมุมเลย ตัวแม็กนะคะได้เป็นแม็กอลลอยนะคะ ลงดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อต6รูแล้วก็ได้เป็นยางปี 2019 นะคะ สภาพดอกยางนะคะ ยังถือว่าใช้งานได้อีกนะคะ ใช้งานได้อีกเยอะเลย ซุ้มล้อนะคะ ก็อยู่ในสภาพที่คงเดิม ต่อมาด้านข้างตัวรถนะคะ จะมีบันไดข้างมาให้ด้วยนะคะ ตัดด้วยสีส้มสวยๆเลยนะคะ สภาพบันไดแทบจะไม่มีรอยการใช้งานเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวรุ่น 2.5 DDTI VGS Turbo แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ที่เป็นสีดำนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวกระจกด้วย ตัวนี้นะคะเป็นตัวปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับชุดกันสาดหนีบสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกตัวรถนะคะ ที่เป็นกระจกแท้เดิมนะคะ เป็นแบรนด์นิสสันนะคะ ตัวโลโก้นะคะ ก็ยังอยู่ชัดเจนเลยนะคะ ด้านข้างลวดลายสวยงามนะคะ มาพร้อมกับ liner ที่สะอาดใหม่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัว Black Edition นะคะ คันนี้เป็น Black Edition เรียบร้อย ด้านท้ายนะคะ ออกรูปทรงมาเป็นแบบตูดเป็ดนะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะที่เป็นไฟแท้เดิมโรงงานนะคะ คันนี้บันไดหลังมีให้แล้วก็ กล้องถอย1ตัวนะคะ มีมาให้นะคะ อยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ตัวรุ่นตัว E นั่นเองนะคะ สภาพสวยนะคะคันนี้ มาดูต่อกันด้านในเลยแล้วกันนะคะ ไม่รอช้านะคะ ตัวปุ่มนะคะ ตัวตรงก่อน ตรงนี้นะคะ <laughs> พูดได้ถูกด้ามจับประตูนะคะ จะมีปุ่ม central lock มาให้ด้วยนะคะ ฝั่งด้านฝั่งคนขับนั่นเองนะคะ เปิดมาข้างในนะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ มาพร้อมกับที่พักแขนเบาะหนังแล้วก็ระบบ central lock นะคะด้ามจับประตูข้างในเป็นโครเมียม มาดูด้านในเลยนะคะ คันนี้ได้มาเป็นตัวเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดกับสีส้มสวยงาม สภาพเบาะอยู่ในสภาพที่ใหม่และคงเดิมนะคะ ไม่มีขาดไม่มีช้ำเลย ตัวแอร์นะคะของเขาได้มาเป็นแอร์แบบ 360 องศาเลยนะคะ สามารถปรับได้เลย แล้วก็พวงมาลัยนะคะ 3 ก้านแบบ multifunction นั่นเองนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ FM ได้ รับสายโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กให้ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ แสดงผลได้ชัดเจนนะคะ ตัวใหญ่ ๆ แบบนี้เลย คอนโซลด้านบนของเขาก็ใหม่สะอาดนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอชุดเครื่องเสียงนะคะ รองรับวิทยุ FM AM ตัวระบบแอร์ที่เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ถัดลงมาเราก็จะเจอในส่วนของเกียร์นะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ manual นะคะ เกียร์ manual 6 speed แบบถุงคลุมนะคะ สภาพนะคะยังอยู่ในสภาพคงเดิมใหม่สะอาดนะคะ แล้วก็ที่เก็บแก้วน้ำนะคะ สามารถเก็บได้ถึง 2 ใบเลย คอนโซลด้านบนนะคะ ใหม่สะอาดนะคะ มีดวงไฟให้แล้วก็ที่เก็บแว่นมาให้ด้วย มาดูในส่วนของตัวแคปกันบ้างนะคะ เปิดมานะคะ จะได้มาเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ ตรงนี้นะคะสภาพนะคะก็ยังอยู่ในสภาพที่คงเดิมแล้วก็ใหม่นะคะ แล้วก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งแอร์หลังเราสามารถปรับได้ด้วยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้นะคะมีมาให้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย อันนี้ถือว่าอำนวยความสะดวกสบายได้ดีเลยนะคะ แล้วก็สภาพคือกว้างขวางนะคะ ไม่แคบเลย คันนี้จะได้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ จะอยู่ในส่วนของฝั่งนู้นนะคะ ตรงไหนนี่ เห็นไหมเอ่ย อยู่ตรงนี้เลยแต่ว่ามันบังเห็นไหม ปุ่มเป็น Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องใช้มือไม่ต้องใช้มือไม่ใช่ ไม่ต้องใช้กุญแจนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ 479,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 รายได้ 17,000 บาทขึ้นไปสามารถเช่าซื้อเจ้านิสสันนาวาร่าคันนี้ได้เลยนะคะ เป็นเจ้าของกันไปเลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0811564065 นะคะ โทรมาได้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็ตัวเอกสารนะคะ เอกสารต้องใช้อะไรบ้างนะคะ ออกรถต้องใช้เอกสารอะไรบ้างหลักๆเลยสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ ถ้าเป็นอาชีพพนักงานบริษัทก็สลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือน statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะสำหรับอาชีพค้าขายนะคะ ก็ใช้หน้าร้านบิลใบเสร็จซื้อขายนะคะ ซื้อของแล้วก็ statement เดินบัญชีนะคะ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ ใบประกอบอาชีพนะคะใบ จดทะเบียนพาณิชย์นะคะ แล้วก็ statement ย้อนหลังบัตรสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเช่นเดียวกันนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะไรเดอร์ไลน์แมนก็ออกได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัท ค้าขายธุรกิจส่วนตัว หรือไรเดอร์ไลน์แมนนะคะ ก็ออกได้ทั้งหมดเลยนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีเอกสารแสดงรายได้ที่ชัดเจนนะคะ และพี่ๆคนไหนที่มีเครดิตดีอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถออกรถ 0%ได้เลยนะคะ ไม่มีเครดิตออกฟรีดาวน์ได้ไหมออกได้เช่นเดียวกัน เพียงแค่ฐานเงินเดือนของลูกค้าเป็น 2 เท่าของค่างวดนั่นเองนะคะ ประมาณนี้ถ้าพี่ๆคนไหนที่อยากจะเข้ามาดูรถด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรี จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับนิสสันนาวาร่าคันนี้ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็โทรติดต่อเข้ามาหาพลอยใสได้เลยนะคะ ก่อนรับชม ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พลอยใสด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ